เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากครับผม ความรู้สึกยัง ไม่แตกต่างจากปีที่แล้วเลยครับผม
คิดถึงใช่ คิดถึงเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่เราเป็นผู้ประกวดผู้คัดสรรเนี่ยเราเข้าใจความรู้สึกของน้องๆเลยเนาะว่า
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นแค่ไหนแล้วก็1 ปีผ่านไปรวดเร็วมาก ใจหายไหม
มากๆ ใจหายมากครับผม
ใจหายเหมือนกัน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่พวกเราก็เหมือนมาส่งต่อ
ตำแหน่งครับผม
ตรงตำแหน่งให้กับน้องๆนะคะ ประจำปี 2555 1 ปีที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆจากสภากาชาดทุกๆคนค่ะ แล้วก็จากสำนักยุวกาชาดด้วย รวมถึงเพื่อนๆกุลบุตรกุลธิดา แล้วก็รุ่นพี่ๆด้วยนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นตลอดมา พวกเราได้ประสบการณ์ดีๆมากมายเลยค่ะ Stamp
ครับผมครับผมก็สำหรับผมนะครับก็ขอขอบคุณสภากาชาดไทยพี่ๆทุกคน น้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
ค่ะ
สำหรับมิตรภาพสำหรับประสบการณ์ดีๆในชีวิตของผมนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คืออยากยินดีต้อนรับน้องๆทุกๆคนนะครับในการอยู่รั้วเดียวกันกับสภากาชาดไทย
ค่ะพวกเราก็ยังไม่ไปไหนถึงแม้ว่าจะเป็นการอำลาตำแหน่งนะคะแต่ว่าพวกเราก็ยังจะเป็นอยู่ในนามของกุลบุตรกุลธิดากาชาดรุ่นพี่ต่อๆไปเรื่อยๆยังได้เจอกันอยู่
ครับผม ครับพวกเราก็สองคนก็สัญญานะครับว่าถึงเราจะหมดวาระแล้วแต่ว่า ภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทยเราก็จะขอช่วยเหลือต่อไปครับผม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้
ใช่
เรามีบทเพลงที่พวกเราได้แต่งกันเองเขียนทำนองเองเนื้อเพลงต่างๆเพื่อมอบให้กับน้องๆพี่ๆทุกๆคนรวมไปถึงสภากาชาดไทยครับขอบคุณวันเวลาครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองรับฟังได้นะครับ
เชิญชมค่ะ
อาจไม่นานเท่าไรที่พวกเราได้มารู้จักกัน และได้รักกันอาจไม่ดีดังใจก็ต้องเรียนรู้ไปในทุกวัน ที่เราได้พบเจอถึงแม้ เส้นทางที่เราก้าวไป นั้นอาจจะแสนไกลแต่เรา จะพร้อมจะเคียงข้างกัน และไม่มีวันท้อใจ อยากขอบคุณท้องฟ้าอยากขอบคุณโชคชะตาที่นำพา ให้เราได้พบกันคุณเวลาที่ทำให้เราได้ผูกพัน ให้ทุกทุกวันเป็นวันที่แสนดี ถึงแม้ เส้นทางที่เราก้าวไป นั้นอาจจะแสนไกลแต่เรา ก็พร้อมจะเคียงข้างกัน และไม่มีวันท้อใจ อยากขอบคุณท้องฟ้าอยากขอบคุณโชคชะตาที่นำพา ให้เรามาพบกันอยากขอบคุณเวลาที่ทำให้เราได้ผูกพัน ให้ทุกทุกวันอยากขอบคุณท้องฟ้าอยากขอบคุณโชคชะตาที่นำพา ให้เรามาพบกันอยากขอบคุณเวลาที่ทำให้เราได้ผูกพัน ให้ทุกทุกวัน เป็นวันที่แสนดี
ทัตตวันเกตการดา กุลชนิตากุญชรณอยุธยา กุลบุตรกุลธิดากาชาติประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับ